โกลันโซ มา vefool ต่อ
เต้นเอลวันนี้นะครับพ่อมาเล่นกับ SV นะครับหรือว่า Chicken V นะครับผมนะก็เป็นเกียรติมากนะครับ
Okay.
อันนี้ก็เป็นทีมของพี่วีนะครับผมที่เรามาเจอกันในเกมนี้นะ ก็บอกเลยว่าสุดมากนะครับทีมนี้ไปดูเกมกันเลยดีกว่า
ก่อนจะไปดูคลิปกัน ใครที่สนใจเติม eFootball ผมขอแนะนำ Mangpor ปลอดภัยผมก็ใช้อยู่ ใครที่สนใจกดหน้าโปรไฟล์ได้เลย อย่าลืมนะครับ ที่จะเติมเกมคิดถึง Mangpor
ก็พี่วีเคลียร์ก่อนแล้วครับนะ มากับทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปีศาจแดงนั่นเองนะส่วนผมก็ใส่กาของ AC มิลานนะทุกคนก็มากับสีดำนะครับดำดุเลยนะเกมนี้ ก็จะเน้น pace ไวแกนะในช่วงต้นนะครับ เป็นการกดดันแกแบบอ้อมๆในการรีบออกบอลนะครับนี่สังเกตได้ว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะพยายามดันใส่เร็วๆเลยนะทุกคน แต่ไม่ได้ดันเข้ามั่วนะ ก็ดันเข้าแบบมีจุดหมายหน่อยนะครับ <laughs> มันเป็นการกดดันเขานะ นี่ได้บอลแล้วสวย โอ้โหไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มันจะเป็นการบีบเขานะครับทำให้เขาเนี่ยเล่นยากนะครับ ในการเจอกันครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ดูเชิงกันไปก่อนนะ ก็นั่งดูแกมาได้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แกก็เล่นได้มาเกือบเดือนแล้วมั้งนะครับ ฝีมือแกนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ การต่อบอลแล้วก็การเล่นเกมรับนะฮะ
Sigue haciendo historia.
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าแก
Es muy difícil dimensionar sus logros y las cifras que alcanzó
เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วเนี่ย นี่จะเป็นหนึ่งในคนที่ต่อกรยากที่สุดใน
prácticamente en todas las temporadas.
การ
Messi puso la vara
1-1นะครับ SV ของ เรานะ
demasiado alta y a veces da la sensación
อันนี้พูด จริงๆเลยนะครับ
de que solo él la puede superar.
โอเคทุกคนมาดูเกมกันต่อครับ มาที่กาก้าเล่นไวเลยครับ โอ้ยบอลไหลหนีไปเลย ดิโก้คอต้าโยนมาเมสซี่แข่งเปดี้ไม่ถึงแล้วครับ ฮากิมี่ยังไง จะปาดไหมสวยมาที่เปดี้กูจะสวยทำไมวะเนี่ย เปดี้จี้มาฮาคิมี่จะเล่นท่าแหวกลวนอยู่ที่ลูมินิเก้เล่นไวเลยครับ
Mucha marca, mucha
ไวออกแบบ ออกมั่วๆนิดนึง
claras, se cuidan mucho.
<laughs> ไวแบบไปเวมั่วๆนิดนึงนะผสมผสมกันไปนะ
Primer tiempo aburridísimo.
เกมนี้ เนต้า 1-1 ก็ไม่รอดเลยครับเอ็มบัปเป้ มาเมสซี่ปาไปที่กาก้า หมุนโชว์ไปหนึ่ง ไปข้างหน้าครับโอ้โหติดนะ ใจร้อนไปหน่อยทุกคนไม่ค่อยนิ่งว่ะ ลนๆหน่อยนะทุกคนตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นนะเล่นกับพี่วีครั้งแรก นะครับ มาวีล่า จะเล่นไหวโอ้ไม่น่ากดเลย
Intuyó el envío y se la jugó.
ชิบหายแล้วล่ะครับ ชิบหายแล้วล่ะครับ โอ้ยเฮ้ยปีเตอร์จะไปเคลื่อนที่ไว้ใจได้จริงๆนะครับทุกคนบอกเลย ดีนะตัวยิงมันค่า finishing มันน้อยด้วยนะครับ ตัวยิงมันไม่ใช่ตัวยิงดีนะ และประตูเรามันเสือกดีไงทุกคนเฮ้อโคตรฟลุกเลยเลยครับ ลูกนี้ ฮากิมี่ปาดมาที่เปดี้อีกแล้วนะครับ เปดี้ big time นะนี่กด shoulder charge ไปนะครับ มาเมสซี่เล่นไวกันกับกาก้ากาก้าดึงและแทงมาเมสซี่ จะคึงแอคขึ้นบนไป ยังไงหลอก fake shot หนึ่งจ่ายบอลเข้ามาที่แดนหน้าแล้วครับมงพักบอลกัน step run and chip step จานเอ็ม ยกบอลคืนมาแล้วก็ heading เข้าไปเรียบร้อยเลยครับ1-0 นาทีที่ 33 จากคิเลียนเอ็มบัปเป้ฮะ
เนี่ยมึงเล่นลูกหม่งกับกูกูก็แพ้น่ะ โอ้ยลูกสูตรแม่ง เอ็มบัปเป้ร่างฝรั่งเศสฮะ33 นาทีโดนไป1 เม็ดก่อนครับ
ก็ลูกรักผมก็เปิดมาให้คนแรกเลยนะครับคิเลียนเอ็มบัปเป้นะครับลูกรัก vefool เองนะฮะ CF ตัวนี้นะบอกเลยว่า ไม่ว่าจะ patch ไหนๆนี่พลาดไม่ได้จริงๆนะ เร็วพลิ้วคล่องคม ไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะครับแต่ได้อยู่ มาดูเกมกันต่อแล้วครับไปดี หมุนมาที่ดูเอยังไงไปยังไงคืนมาที่กับเวนแบก โอเค แกเน้นต่อบอลนะบอกว่าต่อบอลนี่ค่อนข้างที่จะเนียนตาเลยนะครับ ดูเอ ระวังเขาจ่ายยัดกองหน้าทุกคนแล้วก็วิ่งเข้ากดดันไปแล้วก็บังไปด้วยนะ ฮากิมี่ ตัดมาที่เปดี้จะปั่นไปติดชไมเคิลแล้วครับเดี๋ยวเราเล่นไวเลยนะสวนกลับไวนะครับ quick counter สไตล์บงเอง มาบอลอยู่ที่กาก้าหมุนโชว์ไปหนึ่งเลยมาที่เป้เป้ช็อปมาจ่ายที่ลุม fake shot เอาบอลขึ้นบนเลยครับเมสซี่มีตัววิ่งข้างบน โอ้โหกดวิ่งจะตีมือตัวเองเฮ้ยได้อยู่เมสซี่ fake shot หนึ่ง fake shot สอง ตอกโอ้โห จังหวะตอกคือ จบเลยนะมันมีตัวยืนบังพอดีเลยนะครับตรงที่บอลจะผ่านนะครับแม่ก็น่าเสียดายไปนะครับจังหวะเมื่อกี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามา เปลี่ยนตัวลงครึ่งหลังนะครับก็จะใช้เป็นเหมือนเดิมนะ super sub ทีเด็ด super sub นะครับแล้วก็จะใช้เป็นซอนนี่ผมก็มี super sub นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูเกมกันต่อเลยครับผมไปเอาละพวกไปต่อนะครับก็มากับครึ่งหลังนะ มา double touch ใจ XX เป็นหนึ่งที ของดีมีต้องโชว์นะครับนี่แกเรตเบลต่อขึ้นมา double touch จ่ายมาโอ้โหติดมากาเยสแล้วครับจ่ายบอลไม่ผ่านนะโอ้ย step DT เหลวเลยแหละครับ vefool ดอกนี้ บอลมาที่เอ็มบัปเป้ double touch แทงมาแบบนี้ก็ซีฟู้ดแล้วครับโอ้โห เรียบร้อยฮะ2-0มาแล้วครับผม
เชี่ยวันทูอะ เห็นรู้แล้วแต่มันโล่งงั้นแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว โกลันโซ เชี่ยกูต้องเอาคืน
เรามาดูกันนะครับว่าในเกมนี้เนี่ยผมจะใช้คิเลียนเอ็มบัปเป้เนี่ยแฮตทริกใส่พี่วีได้หรือไม่นะครับนะหนึ่งในกองหน้าที่ลูกรักที่สุดนะครับนี่ ต้องปั้นหน่อยละนะครับอีกเม็ดเดียวเท่านั้นทุกคนกับนาทีที่เหลืออยู่51นาทีนะครับ ใครที่ดูคลิปก็ดูคลิปมาถึงจน50นาทีละจนครึ่งคลิปละนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะทุกคนนะอยากให้ยอด sub แบบมันโดดมั่งนะครับตอนนี้ก็ยอด sub นิ่งเหลือเกินนะครับทุกคน กดหน่อยกดหน่อยนะครับแชร์ให้เพื่อนหน่อยนะ กลับมาดูเกมกันต่อดีกว่าครับโมเมดซาร่าตัดสินใจจะปั่นมาชไมเคิลบอกไม่ขนามือเหรอครับดอกนี้คิเลียนเอ็มบัปเป้จ่ายมาที่แกเรเบลแกเรเบลต่อมากากา จะคลึงและดึงและยกนะฮะ แต่ว่าโดนบีบไว้เลยครับไม่มีพื้นที่ให้ยกบอลเลยเมื่อกี้ ตูรามยังได้อยู่กากาจ่ายมาที่ซอนฮึงมิน ซอนวิ่งเปิดพื้นที่เลยครับซอนตัดเข้าเท้าขวาแล้วจังหวะนี้บิดเขินเลอออกไปข้างหลังเลยครับโอ้โห เหลืองเลยครับแบบนี้โอ้ปั่นอย่างนี้ก็เหลืองเตอะเลยแหละครับนะ บอลอยู่ที่เปดี้มาปาเยสฮากิมี่ดูเอเล่นไวกันแล้วครับจ่ายบอลขึ้นหลังเซตเกมใหม่ครับพี่วี ก็เป็นแบกจ่ายขึ้นหลังไปมาแล้วอ้าวพลาดแล้วครับโดนซอนฮึงมินของเราตัดได้จังหวะนี้ซอนฮึงมินเห็นตัวมาจะแต่ว่าอีโก้ไงจะบิด curler โชว์เหลืองเลยเลยครับ solo player นะจังหวะนี้ บอลอยู่ที่ดูมฟี่ออกมาที่ริมเส้นแล้วครับ แต่โดนตัดได้แล้วก็เสียได้เหมือนกันนะครับ <laughs> กูเพิ่งได้บอลเมื่อกี้นะครับเสียแล้วนะโอ้ย แม่เสียเชิงเลยครับดอกนี้ vefool เพิ่งได้บอลนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย บอลออกหลังไปเลยแล้วครับ รีบเล่นไว้แล้วครับโยนบอลขึ้นด้านหน้ามา แกเรเบลมงมาที่เมสซี่เมสซี่เล่นไว้กันแล้วครับ ซอน 1-2 กองหน้าซอนวิ่งเอาได้อยู่หักเข้าขวาบิดแล้วก็ออกไปข้างหลังอีกแล้วเหรอครับแม่ เฮียจริงๆ71 นาทีแล้วครับตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้จบเกมแล้วนะแต่ 2-0 นี่บอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อาจจะโดนตีตื้นหรือว่า เสมอก็ได้เหมือนกันนะเวลาก็ยังคงเหลือเยอะนะครับสำหรับการ พลิกกลับมาชนะทางฝั่งของเอสวีนะครับ โอเคตูรามได้บอลมาที่เมสซี่ double touch ไม่ติดเมื่อกี้ไปได้อยู่เล่นไวครับ ดันซอนขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมจะตั้งใจว่าจะเอาซอนยิงบิดสักลูกกันทุกคนจะโชว์บิด curler หน่อยนะครับไม่รู้ว่าเกมนี้จะทำได้หรือเปล่านะ ดูฟรีปาดมาที่ โมเมนต์แต่ว่าติดมาดินี่แล้วครับ ตอนเห็นเพื่อนวิ่งนะแทงมา ไปแล้วครับซอนเฮงมินเปิดพื้นที่ซอนตัดสินใจยิงแม่งนี้เลยนะติดดุมฟี่โอ้ย เสียเลยเลยครับ ที่กาก้าครับโอ้ย stamina นี่เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตเลยนะครับกาก้านะ เห็นพื้นที่ครับเล่นไวแล้วครับ double touch ปั่นมาเปะโอ้โหได้เฉยมาว่า 3-0 แฮตทริกครับคิเลียนเอ็มบัปเป้
ไอ้เชี่ยเราเข้าด้วย
แฮตทริกไปจนได้เลยครับคีเลียนเอ็มบัปเป้ในเกมนี้นะครับผมนะแม่บอกตรงๆเลยว่าจังหวะ double touch ปาดเมื่อกี้นี้ไม่คิดว่าจะเข้าเลยครับ ก็นึกว่าจะติดมือประตูนะ ก็โชคดีไปนะครับผมนะ 3-0 จากคีเลียนเอ็มบัปเป้ทั้งนั้นเลยนะครับก็ต้องขอบคุณพ่อใหญ่กาก้านะครับผมที่เป็นคนคอยปั้นคอยชงให้นะ <laughs> ไม่มีเขาก็ไม่มีแฮตทริกในเกมนี้นะครับเป้บอก ไปครับซอนจะมีเมสซี่หรือไม่โอ้โหใจที่อะไรของกูเนี่ยเอาได้อยู่ ไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโดนสวนแล้วครับดูเอยกบอลมาเดมเบเล่ถึงไหม ถึงยิงเลยโอ้ยดวงโคตรไม่ดีเลยแหละครับเอสวีผม <laughs> ยิงติดเสาเกมนี้ ไปครับสวนกับสไตล์พวกหนึ่งครับรีบเล่นไวเลย เป้มาแกเลนเบล double touch จ่ายมาจะ double ไม่น่าเหลือแล้วครับเวลาน่าจะหมดก่อน เฮ้ย จะโดนสวนปิดท้ายหรือเปล่า ออกข้างมาที่ดูเอดูเอดูเอยังไงดูเอปาดมาแต่ดักรอแล้วไอ้บอลขึ้นหน้าไปก่อนโอเค จบไปแล้วนะครับทุกคนเกมนี้นะก็เอาชนะมาได้3-0นะครับนะก็บอกเลยว่าขอบคุณพี่วีมากๆนะเป็นเกียรติสำหรับ ผมมากเลยนะที่ได้เล่นกับพี่วีนะครับทุกคน ก็ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม